ทักทายคุณผู้ชมที่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันในคลิปนี้ค่ะ ปิดฉากรัก 3 ปี ดาราสาวแซ่บเลิกกับพระเอกดังแล้ว เสียดายคู่นี้ไม่น่าเลิกกันเลยทำเอาแฟนคลับก็ช็อกกันทั่วหน้าเลยล่ะค่ะ เมื่อล่าสุดนักแสดงและนางแบบสาวคนสวยอย่างสกุล กัญญาภัคเธอได้ออกมาโพสต์ว่าเธอได้ลดสถานะกับพระเอกหนุ่มแบงค์อาทิตย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยโพสต์ดังกล่าวของสาวสกุลกัญญาภัคเธอได้ชี้แจงว่าเนื่องจากมีหลายคนที่ติดตามเราสองคนมาตั้งแต่แรก และคอยถามเรื่องความสัมพันธ์ของกุลกับพี่แบงค์มาโดยตลอด กุลเลยอยากจะแจ้งไว้ตรงนี้เลยว่า กุลและพี่แบงค์ได้ลดความสัมพันธ์กันแล้ว ตั้งแต่ที่ได้คุยตกลงกันจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่ที่ได้คุยตกลงกันจนถึงปัจจุบันก็ 3 เดือนแล้ว และทุกอย่างชัดเจน จึงได้ตัดสินใจออกมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบขอบคุณค่ะ อย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยนะคะ ค่ะคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์เข้ามาส่งกำลังใจให้กันแล้วก็พูดคุยกันได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมกันไปแล้ว สวัสดีค่ะ